สวัสดีครับข่าวสั้นในวันนี้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับน้องปีโป้ประกาศจบการศึกษาจากวง CGM48 นะครับ ถือว่าเป็นคนแรกที่ประกาศจบการศึกษานะครับ ถือว่าผิดคาดเลย ซึ่งประกาศในงานจับมือล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งหลังจากหมดสัญญาแล้ว น้องจะไปเป็นศิลปินสังกัด I AM นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวทาง Official เขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เอาจริงๆนะครับ ความรู้สึกของผมที่เห็นน้องปีโป้แบบผ่านๆนะ ก็เหมือนน้องแบบ อาจจะยังไม่เต็มที่กับสิ่งที่ทำนะครับ บ่อยแล้วครับที่เห็นน้องเขาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซิงเกิลที่อยู่ในอัลบั้มชุดที่1นะครับ AN Basher จริงๆน้องติดนะครับ แต่น้องยอมที่สละสิทธิ์ให้คนอื่นแทน เพราะคิดว่าทำแล้วไม่เต็มที่ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลย อย่างตัวเพลงของโปรเจกต์ Indie Camp เช่นเดียวกันนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าตัวน้องคิดว่าทำไม่เต็มที่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องปีโป้นะครับ โชคดีกับเส้นทางที่เลือกนะครับ ขอบคุณครับ